ลาบเทา เมนูสาหร่ายน้ำจืดหากินยาก สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องรักษ์อีสาน เดี๋ยวมื้อนี้ผมกับพ่อกับแม่สิพาพี่น้องมาหาเทาไปลาบครับ ฟังมาแล้วหลายคนก็สิงงว่าเทาคืออิหยัง เทาคือสาหร่ายน้ำจืดเด้อครับ แล้วเทาก็บ่ได้สีเทาเด้อครับ แต่เทาเป็นสีเขียว บางพื้นที่อาจสิบ่ได้เรียกเทาคือคนอีสาน มักพ้อในแหล่งน้ำนิ่ง น้ำสะอาด น้ำใสครับ
เย็นเย็นแล้วก็ยอเย็นเย็น
มีผู้ใดเคยกินลาบเทาแหน่ครับ นอกจากเราหามาเฮ็ดกินเองได้ เรายังหาไปขายได้เดะครับ ตามตลาดถ้ามีเทาขายก็เบิดก่อนหมู่ ผมคิดว่าแต่ละพื้นที่น่าสิมีเมนูที่เฮ็ดจากเทาเป็นของเจ้าของ แบบเอาเทาไปตากแห้งเก็บไว้กินโดนโดน ช่วงนี้อีสานไปทางใดก็หนาวเบิด อยู่ในน้ำก็แฮ่งเย็นคักเด้อครับ พ่อกับแม่ผมเพิ่นมักกินลาบเทาโดยเฉพาะ ต้องลงทุนแหน่ แม่นหนาวก็ต้องยอมครับ หลังจากที่เราได้เทามาแล้ว เราก็ต้องนำไปทำความสะอาดก่อน เพราะว่าในเทายังมีพวกเศษตะกอนอาจสิมีไข่ปลิงอยู่นำครับ
ยายยางฟังมารถบ่เป็นหยังดอก
ขั้นตอนตรงทำความสะอาดนี่แหละครับ มันคือขั้นตอนที่ยากที่สุดแล้ว
แย่บ่เด้อ
พอแยกเศษนั่นเศษนี่ออกจากเทาแล้ว เพิ่นก็สินำมาลวกใส่น้ำร้อนครับ
เป็นจั่งใด
หลังจากนั้นก็ไปเตรียมป่นเพื่อสิใส่ในเทา เป็นป่นปลาทูก็ได้ ป่นกบก็ได้ หรือไผสิปรุงเอาใหม่เลยก็ได้ ใส่บักหอยลงไปนำก็ได้ พอเฮ็ดป่นเสร็จก็มาเทลงแบบนี้เลยครับ ง่ายดีสะดวกดี ผักนี่ต้องมีบักถั่ว บักเขือ บักแข้ง แล้วก็หอมนำเด้อครับ พริกสดนำแหน่จักหน่อย อีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วเพิ่มความหอม
แต่ความสิ่งที่เขียวเหี่ยวแล้วกัน
หลังจากนั้นถ้าชิมแล้วถ้ามันบ่นัวก็ปรุงจนมันนัวพู้นล่ะครับ พอได้ที่ก็ตักเสิร์ฟ กินจานไผจานมันไปเลย ซดน้ำของไผซดน้ำของมัน มาเด้อครับพี่น้องมากินลาบเทานำกัน แซ่บแซ่บนำกันครับ
เด้อมาเด้อกินลาบเท่า
เบิ่งมาถึงหม้องนี้แล้วฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม